เฮ้เพื่อนเธอเป็นไงบ้างอ่ะ <laughs> สบายดีเหรอ มานี้หน่อยดีคือเราเหงาอ่ะ เพราะโรคเราตอนนี้กำลังแย่ค่ะ โรคภัยไข้เจ็บสารพัดเต็มไปหมด หมอมดจึงไม่อยากให้คุณผู้ชมสุขภาพย่ำแย่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับหมอมดมิสซี้ดอาสาเจ้าเก่านะคะ เป็นแพทย์ค่ะ จะมารักษาทั้งคนและสัตว์ ที่เขาดินแห่งนี้แหละค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เขาดินค่ะมีทั้งคนและมีทั้งสัตว์ ให้รักษาให้หายไข้หายหวัดหายป่วยแล้วก็หายทุกข์ใจด้วยค่ะกล่องใบนี้เลยค่ะที่จะทำให้คุณผู้ชมแล้วก็อาสาสมัครของเราได้ทำภารกิจทำความดีกันอย่างไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตเลยค่ะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นหาอาสาสมัครมาทำความดีกันเราจะต้องไปตรวจสุขภาพให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็สัตว์ในเขาดินแห่งนี้กันก่อนเลยค่ะตามหมอมดมาเลยค่ะ ดูท่าทางสุขภาพไม่ดีนะคะหมอมดขอตรวจสักนิดนึงนะคะ อุ้ยเด้อ สุขภาพแข็งแรงมากนะคะขอให้สุขภาพดีอย่างนี้ต่อไปนะคะ นี่ค่ะนี่คือหมอมดนะคะจะมาตรวจสุขภาพไม่ทราบว่าคุณป้าสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างคะขอตรวจสักนิดหนึ่งนะคะยื่นที่เล็บนิ้วโป้งมาเลยค่ะ สุขภาพไม่ดีเลยนะคะยังไงต้องฉีดยานิดหนึ่งนะคะ ฉีดนิดนึงนะ หายป่วยทันทีเลยค่ะขอบคุณนะคะที่ให้บริการกับเราสวัสดีค่ะ อุ้ย สมเสร็จ เธอเป็นอะไร ทำไมเธอนอนแบบนั้น เธอป่วยใช่ไหม เรามาช่วยเธอแล้ว ฮะ อย่ามายุ่ง บอกว่าอย่ามายุ่ง เก้งเผือก เธออยู่คนเดียวเหงาหรือเปล่า ระวังโดนรุมนะเธอต้องระวังตัว แล้วก็ระวังข้างหลังด้วย เพราะเธอคือเก้ง เก้งเผือกเอ้ยทำไมพวกเธอมองฉันแบบนั้น อะไรนะ ของแปลกเหรอ อุ้ย ไม่ใช่ พวกเธอมองฉันเป็นของแปลกเหรอ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างหมอมดเนี่ยจะช่วยให้คนและสัตว์มีความสุขได้มากขนาดนี้ <laughs> แต่ว่ามันยังไม่พอสิคะ เพราะอะไรเหรอคะ ถ้าสุขภาพกายดีแล้วแต่สุขภาพจิตยังไม่ดีแล้วก็หมอมดรับไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องไปตามล่าหาอาสาสมัครมาทำความดีกันเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ย วันนี้มาด้วยกันได้เลยนะคะ นี่คือหมอมดนะคะจากรายการอาสาสนุกค่ะสนใจมาร่วมทำความดีกับรายการของเราไหมคะ อุ้ย ไม่เลยเหรอคะจริงเหรอคะ อาการแข็งแรงด้วยอ่ะไม่เป็นไรนะคะไว้เจอกันใหม่ทำความดีกับสัตว์เยอะๆนะคะ เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ สนใจที่จะมาทำความดีกับรายการของเราไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้อง present กับอาจารย์แล้ว
งานหนักด้วยอ่ะงานหนักด้วยอ่ะ ลองรักษาสุขภาพด้วยค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไว้เจอกันใหม่ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะจ้าเอ๋ นี่คือหมอมดนะคะจากรายการอาสาสนุกนะคะอุ้ย สวัสดีค่ะนี่คือหมอมดนะคะจากรายการอาสาสนุกนะคะคุณพี่สนใจมาร่วมทำความดีกับทางรายการของเราไหมคะ
ไม่ว่างไม่ว่างทำงานอยู่ครับ
อุ้ยตายทำงานอยู่แล้วคะ
ครับ
ทำงานเยอะๆก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะอย่าให้ป่วยเหมือนหมอมดนะคะไม่เป็นไรนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ย ตอนนี้หมอมดเดินจนแบบเส้นเลือดฝาดออกที่หน้าแล้วอะคือยังหาคนมาทำดีไม่ได้เลยอะไม่เป็นไรค่ะถ้าเหนื่อยมันก็เหนื่อยเพื่อสุขภาพนี่แหละค่ะเอาเป็นว่าตอนเนี้ย นั่งแป๊บนึง เหนื่อยแล้วก็ไม่ท้อค่ะยังไงเราก็ต้องตามล่าหาอาสาสมัครมาทำความดีให้ได้ค่ะ แป๊บนึงนะครับ อุ้ยได้ ได้ยินเสียงคนที่จะมาทำความดีแล้วล่ะค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปตามล่าหาเขากันเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะนี่คือหมอมดนะคะจากรายการอาสาสนุกค่ะสนใจที่จะมาทำความดีกับรายการของเราไหมคะ
สนค่ะ
คุณสนเลยเหรอคะโอ้ยตายโชคดีมากๆทำไมหาง่ายขนาดนี้อะต้องเป็นเพราะความดีของหมอมดแน่ๆค่ะถ้าสนแบบนี้ถามชื่อก่อนเลยดีกว่าค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อแนนค่ะ
น้องแนนถ้าสนแล้วก็เราไม่รอช้าค่ะเราต้องพาน้องแนนไปชมกติกากันก่อนเลยค่ะ
กติกาอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกมีดังนี้ หนึ่ง ล้วงมือเข้าไปในกล่องและขวานให้ทั่ว สอง เลือกภารกิจทำดีแล้วหยิบออกมา สาม อ่านโจทย์ที่ได้รับแล้วทำตามให้สำเร็จ เมื่อทำภารกิจสำเร็จอาสาสมัครจะได้รับของที่ระลึกอาสาทำดีไปครอบครอง
หลังจากที่ไปฟังกติกาแล้วเนี้ยน้องแนนยังไหวอยู่หรือเปล่า
ก็พอไหวค่ะ
โอ้โหทำมั่นใจขนาดนี้แล้วก็เราไม่รอช้าค่ะเราจะต้องให้น้องแนนล้วงเลยค่ะ
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อยู่ในกรงใกล้ๆขออาสาที่อยู่ไม่ไกลช่วยสัตว์น้อยใหญ่ได้อิ่มท้องและอิ่มใจสุขสบายทั้งเขาดินเอ่ย
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อยู่ในกรงใกล้ๆขออาสาที่อยู่ไม่ไกลทำให้สัตว์ที่อยู่ใกล้ๆได้อิ่มท้องและอิ่มใจสุขสบายทั้งเขาดินเอ่ย แม่ขึ้นชื่อว่าเขาดินแน่นอนว่าสัตว์ต้องเยอะแยะมากมายนักท่องเที่ยวที่มาก็ต้องมากันเยอะไปหมด แต่ภารกิจของเราวันนี้ถึงแม้จะดูไม่แปลกแหวกแนวเหมือนอาทิตย์อื่นๆแต่ช่วงนี้แกนคือการทำดีฉะนั้นทำดีแบบเบาๆบ้างให้เหมาะกับน้องอาสาสมัครสักนิดละกันนะจ๊ะ
อ่านภารกิจของเราอย่างนี้แล้วยังไหวอยู่ป่ะหรอ
ไหวค่ะ
ไหวอะ ถ้าไหวแบบนี้แล้วก็ตอนนี้เราถึงเวลาที่เราจะต้องไปซ้อมกันแล้วค่ะ ทีนี้ว่าก่อนจะให้อาหารสัตว์คือเราต้องรู้ก่อนว่าสัตว์สุขภาพดีอยู่หรือเปล่านะจ๊ะอย่างอย่างนี้คือไม่ปกตินะจ๊ะก็ต้องฉีดยา <laughs> ถ้าลมหายใจไม่สดชื่นก็ต้องให้สัตว์ดมยาหม่อง ดีขึ้นไหมดีขึ้นเนอะ ดีขึ้นมากๆนี่ก็คือปากกาให้สัตว์อาการเนอะแต่ถ้าคือว่าเออแบบไม่ไหวจริงๆคือแทงตัวเองได้แค่นี้เองเงง่ายมาก ตอนนี้อาสาสมัครพร้อมที่จะเริ่มต้นทำภารกิจหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พอพร้อมแล้วก็ เฮ้ย
You've got a cute way of talking. You got the better of me. Just snap your fingers and I'm walking like a dog hanging Your lead. I'm in a spin, you know, shaking on a string, you know. You make me feel like dancing. I wanna dance the night away. You make me feel like dancing. I'm gonna dance the night away. You make me feel.
ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วอยากจะถามความรู้สึกของน้องแนนจังเลยค่ะว่าน้องแนนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
สนุกดีค่ะ ได้ทำภารกิจอะไรเยอะแยะค่ะ
แล้วทำอะไรแปลกๆอย่างนี้ชอบไหมคะ
ค่อนข้างแปลก
วันนี้นี่อะไรแปลกที่สุดคะ
<laughs> ก็ให้พวกแพะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้ายแพะแปลก แหมชีวิตประจำวันของน้องแนนเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาได้ทำอะไรที่มันสุดยอดขนาดนี้มาก่อนไหมคะเนี่ย
ไม่เคยค่ะ นอกจากกวาดบ้านทำบ้านถูบ้านแค่นั้น
โอ้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ การให้อาหารสัตว์เป็นสิ่งที่แปลกที่สุดในชีวิตน้องแนนแล้วดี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 เอาอย่างนี้นะคะน้องแนนน้องแนนทำภารกิจวันนี้ได้สุดยอดแล้วก็ให้ความดีให้ความรู้สึกที่ดีกับสัตว์อย่างนี้นะคะ ทางรายการของเราอดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะมอบของที่ระลึกสุดยอดให้กับน้องแนน นั่นก็คือเสื้อยืดจาก Play Channel ค่ะ เนี่ยหมดเวลาของเราสองคนแล้วล่ะค่ะ แล้วติดตามพบกันใหม่นะคะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะต้องไปทำภารกิจอะไรดีๆกันสำหรับวันนี้หมอมด แล้วก็น้องแนนต้องลาไปแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวต้องไปทำภารกิจต่อ ไปรักษาสัตว์แล้วก็รักษาตัวเองด้วยสำหรับวันนี้ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เออ